6 วิธีนะคะที่จะช่วยปรับลดกรดยูริกในเลือดของเรานะคะถ้าเกิดใครที่มีค่ายูริกในเลือดสูงกว่า 7 นะคะ วิธีแรกเลยนะคะนั่นก็คืองดอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ เป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นทำให้ค่ายูริกในเลือดของเราสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกขนมหวานน้ำหวานเครื่องดื่มที่มีรสหวานทั้งหลายเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องงดและก็หลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ สิ่งที่2นะคะนั่นคืองดการทานผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะมะขามหวานแบบนี้นะคะ ทั้งหวานแล้วก็โพแทสเซียมสูงด้วยนะคะ ก็คือผลไม้ที่มีรสหวานทั้งหลายก็ต้องงดและก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ สิ่งที่3นะคะที่ต้องทำในการลดกรดยูริกก็คืองดการทานน้ำซุปน้ำแกงหรือว่าน้ำต้มกระดูกทั้งหลายนะคะ ในน้ำซุปน้ำแกงนะคะ คือเป็นตัวที่มี ยูริกสูงมากๆนะคะ วิธีที่4นะคะนั่นคือลดการทานสัตว์ปีกให้น้อยลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไก่หรือว่านกอะไรแบบนี้เป็ดแบบนี้นะคะอันนี้คือถ้าค่ายูริกในเลือดของเราสูงเราก็ต้องลดและก็หลีกเลี่ยงเลยค่ะ และวิธีที่5นะคะนั่นคือลดการทานผักที่มีค่ายูริกสูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นยอดผักต่างๆ หรือว่าถั่วงอกนะคะ อันนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วยหรือว่าเป็นแตงกวาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทานแตงกวานะคะ เราก็ต้อง คว้านไส้ออกนะคะ เพราะว่าไส้แตงกวาหรือว่าเม็ดแตงกวาเนี่ยจะเป็นตัวที่มียูริกสูงนะคะ สารเพียวรินสูง และวิธีที่6นะคะนั่นคืองดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์หรือว่าสุรานะคะ ตรงนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ค่ายูริกของเรานั้นสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็เป็น 6 วิธีนะคะ ในการที่จะช่วยลดค่ายูริกในเลือดของเรานะคะ